น้ำบาดาล น้ำที่ถูกกักเก็บอยู่ใต้ดินเกิน 15 เมตร หนึ่งทางรอดที่จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งนี้ไปได้ น้ำบาดาลเฉลิมพระเกียรติทั้ง 67 แห่งทั่วประเทศ โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โครงการที่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของนักเรียนและประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ให้พวกเขาได้มีน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอ เติมความสุข ลดความทุกข์ เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างทั่วถึง
ครับต้องขอขอบพระคุณ ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงที่ให้ความอนุเคราะห์ความเมตตาต่อเด็กในพื้นที่กันดารจริงๆเลยซึ่งตรงนี้จะมีคุณค่ามากในชีวิตของเขานะฮะ